ครับ ครับอ๋อมีบ้านใช่ไหมครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมก็ต้องเดินทางไป เที่ยวแล้วนะครับ ดู เสียงแดดนิดหน่อย มีเสียงแดด เดี๋ยวเราจะผ่านหน้าโรงเรียนสีหน้านะครับ สีหน้า สีหน้า วันนี้โคตรครับฝนตก แสงตะวันสีทองครับสวยงามมาก เดี๋ยว
ของอันตัวอย่าง ให้เพิ่นพอ ให้ยังพอ ต้องซีเรียสเลย
ไปบ้านคุณก่อนใช่ไหมครับ
แม่ก็ ใช่ครับ
อ๋อ สวยไหมครับวันนี้ วันนี้สาวสวยเยอะเนาะ เมื่อกี้ สวย วันสุยา เออ บรรยากาศ นี่ติดเทอมนะครับติดเทอมคุณจบโรงเรียนอะไรมานะครับ
ราชาครับ
ราชา ราชา โอ้โห ไม่ต้องทุ่มทุนขนาดนั้นก็ได้ครับ ดูสภาพการจราจรนิดนึง ไป ระวังรถครับระวังรถ เดี๋ยวพวกเราจะพาทุกท่านไป บ้านด่านนิมิตนะครับ ในครั้งนี้เราก็จะกินเค้กอยู่สามตอนนะครับร้านนี้นะครับที่ผมมากิน เมื่อกี้ก็หารถชนไปนิดนึงนะครับ ฝากอะไรกับคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตอน เลิกงานหรือว่าตอนเย็นมาครับ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่ได้ฝากอะไรสักนิดเลยเหรอ
เพราะว่ามันไม่ปลอดภัยขับขับอย่างไรให้ปลอดภัย
นี่ก็คือสภาพบรรยากาศของเมืองน่านตอนยามเย็น วันนี้วันอะไรครับคุณนิด
วันนี้ วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์สองวันที่นะครับ เอาเข้ามา วันที่ สามมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ
ครับ โอเคครับ
ก็เลย เลยได้
จะให้ดู ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเดินกันนะครับ ตรงบรรยากาศถนนเส้นนี้สวยมากครับตรงมุมนี้
โอ้ไอ้นี่ก็เล่นหัวนะครับเนี่ยโอ
ไม่ได้เล่น้หัวไม่ได้เล่นหัว
ตลกนะครับเนาะ
โรงเรียนนี้โรงเรียนนอสนะครับ
หรือเรียกโยโย่ว่าน่าคิด
เราผ่านมาที่บ้าน ดูปอง คิดถึงภูมิออนไลน์นะครับ
นะฮะ
ภูมิภูมิหล่อนะครับ
อ๋อคิดถึงครับ
ภูมิหล่อคิดถึงครับ
ใช่อ่ะ
ตรงหน้านี้ก็รถดูดซ่วมนะครับตามเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ คุณก็โทรกันเข้าไปได้ครับ บ้านใครขี้เต็มหรือว่า ไม่รู้จะเอาขี้ไปไว้ไหนนะครับ อันนี้ทางเดียวกัน ฟ้าสีทอง สวยๆนะ อยู่พะเยาไม่ค่อยได้เห็นนะครับแบบนี้ เอาครับสำหรับใครที่อยากดูส้วมครับ ดูนะครับ ไปแล้วครับ ไป
คือไปบอก
ดูไปแล้ว
ลงไปเหี้ย
ตรงไปนะครับแปลเป็นไทยว่าตรงไป
ไม่เคยจะรู้ใจไหม ใจก็รักเธอ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าสนามกีฬาเมืองน่านนะครับ เรากำลังปรับปรุงกันใหม่
ยังไม่ได้เห็นเลยครับ
อะไรนะครับ
ยังไม่ได้เห็นเลยครับ
ยังไม่ได้เห็นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ อยู่ใกล้บ้านคุณแท้ๆนะครับ
เพราะว่าผมไม่ได้มาออกกำลังกายครับ
อ๋อ
เพื่อนผมมาทีผมก็ออกทีนึงครับ
ครับครับ
ไปอย่างนี้แหละครับ
อย่างนี้นะครับ
ชีวิตผม
แทนแทนไปให้ทั่วๆครับ พร้อมแล้วเลย เดี๋ยวเรา
โอ้โหสนามยางแล้วนะ ได้ครับลงสนามยาง
อันนี้ก็คือการปรับปรุง กีฬากลางจังหวัดน่าน เดี๋ยววันนี้ก็พอกันแค่นี้กันนะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็ส่งท้ายกันหน่อย
ที่สุดนะ
ครับ รอบเชียงของสารรอมเชียงของนะครับ เดี๋ยวเทป เดี๋ยวตอนปิดเทอมก็มาถ่ายกันใหม่นะครับ วันนี้ก็ ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ